บริทาเนียแพรกษาสเตชั่น บ้านแฝดและทาวน์โฮม New Series มาพร้อมข้อเสนอจัดใหญ่กับบ้านแปลงพิเศษ เนื้อที่กว่า ห้าสิบหก ตารางวา กับราคาสุดช็อก ราคาเดียว เพียง หกจุดเก้าเก้า ล้านบาท ให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระมากกว่า กับบ้านหลังใหญ่ แปลงสวย รีบเลย สามแปลงสุดท้ายเท่านั้น เฉพาะที่โครงการบริทาเนียแพรกษาสเตชั่น ทำเลติดถนนใหญ่ เดินทางสะดวก ครบจบทุกฟังก์ชัน ติดต่อนัดหมายเข้าชมโครงการได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ หก สอง เก้า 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 สำนักงานขายเปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา